เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย ฝนมาแล้ว เรามากับฝนเลยนะ เสียงนี่คือฝนจะมาเลยครับลมแห้ง มาอีกแล้วมาหาเช่นเดิม บางคนอาจจะลืมกันไปแล้วแม่นบ่ครับผมนะ อย่าฝ่าวถิ่มอย่าฝ่าวป๋าครับ มันก็ ยุ่งแน่ยุ่งยากแน่ทั่วไปนะครับผมนะบ่ได้มาลงแน่ขายของซอยแม่แน่ แล้วก็กล้วยทอดมันทอด มื้อนี้กะ ไปเก็บดอกไม้ครับ มามัด ขายเนาะ เอาหมดแล้วครับผมนะ ที่มันเป็นเงิน ขอบคุณนะครับผม บางทีก็หายไปแน่อย่างทั่วไปนะครับผมนะ กะ ยังบ่ได้ทิ้งช่องไปเด้อพี่น้องก็ยังอยากให้อยู่ด้วยกันอยู่นะ ฝากกดกำลังใจนะครับผมว่ากดกระดิ่งไว้แน่เด้อย่ำ Tomนิตมาก เป็นแนวทาง คำว่าแนวทางเนาะเราก็ไม่สามารถรู้ว่า มันจะออกตัวไหนเนาะ ก็ทั่วไปอะครับ เหมือนอาจารย์ที่ดังๆเนาะเข้าบ้างหลุดบ้าง เป็นธรรมดาของตัวเลข มาเบิ่งหน้ากันซื่อๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะลืมหน้ากันไปเนาะ แม่นบ่ มักก็กดไลค์บ่มักก็เลื่อนผ่าน มากับสายฝน โดนบันดาลให้มา วันนี้ ขอโทษขออภัยนะครับผมนะกับบางที่หายไปแน่ แม่ก็เอิ้นแล้ว เดี๋ยวมาลงให้ไหมครับ มาต่อกับ สายฝน ไปขายของมานี่แหละครับผมนะ มันก็ยุ่งก็ยากเหลือเกิน ลูกค้ามาเขาก็แม่ก็เอิ้นไปขายของ นี่แหละบ่ได้ลงให้นะ มาอยู่กับท่องชมนิดคือเก่าครับ ว่านี่เป็นไดกันบ้างรวยจากแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นมาครับผมก็ เข้าบ้างรุดบ้างคือกันแหละกับ Tomนิตเนาะ บ่ฟังให้จักเทื่อ ลมมาแห้งๆแล้วครับ พี่น้องเอ้ยมา ไม่เอาหมาก็แล่นเข้าบ้านเบิดแล้ว มื้อวานนี่ฮานอยมันออก525เนาะพิเศษล่างออก99นะ ผู้ใดอยากเล่นหุ้นเล่นหยังเขาไล่กลุ่มก็ได้เด้อครับผมนะ มันก็เป็นเพียงแนวทางฮานอยเขาก็มีให้ทุกมือแหละครับ เขาไล่กลุ่มข้างเดียว นะถ้ายังอยากเจอหน้ากันก็มาทาง YouTube นี่ก็ได้ครับผมนะ พิเศษเมื่อวาน ฮานอยปกติออก157ล่างออก94ส่วน VIP ออก486ล่างออก78ครับโอเค แมวข่อยกับกำลังใจดีๆเด้ หรือว่ามันจะเลี้ยหาหนูหน่อยเมียนบ่เนาะมา สำหรับ วันอาทิตย์ครับฮานอยวันอาทิตย์ สายรูดสายวิ่ง มาแล้วบัดนี้ลมมาแห้งสุดๆมันจิตคนบ่ล่ะ พี่น้อง สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่0ครับ รูด0วิ่ง0 Tom Nit กะ อย่าขาด0กันแล้วกันค่ะฮานอย มันก็มามือเว้นมือบางที่มาติดเงา รูด0วิ่ง0ครับนะ แนวทาง ตัวเน้นครับตัวแดง03 04จัดไป เน้น03 04มากับสายฝน0จับคู่ครับ07 09นี่อย่างนอ ทวนอีกครั้ง03 04 07 09รูด0วิ่ง0ฟันธงไปที่0กันแล้วกันครับ กระยานฝนยานน้ำเด่น แมวข่อยกระยานเหลือเกิน ร่มก็มาแห้งเหลือเกินครับได้ยินบ่อันเปิดเสียงดังๆกันแล้วกันเนาะ มา ตัวเด่นมี2ตัวครับ อีกตัวหนึ่งครับ4เด่นอีกตัวหนึ่ง4 4จับคู่ครับ42 47 49เป็นไดครับผม มักบอครับแนวทาง ของเฮามาทวนอีกครั้งสำหรับเด่นอีกตัวหนึ่ง4ครับ42 47 49รอลุ้นครับรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะสำหรับว่า มันจะเป็นจังไดตัวเด่นเขาบอ แนวทาง เป็นเพียงแนวทางให้ครับมา ต่อกันเลยครับ ตัวกันครับ72 79 29ครับ เอาอีกครั้งหนึ่งทวน นะครับผม72 79 29ครับโอเค10ตัวเจาะ10ตัวเจาะสายลูดก็ วัดใจฟันธงไป ที่0เนาะก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งแหละครับ บางที่มันก็มาแน่หลุดแน่ทั่วไปนะครับผมนะทั่วไปช่องอื่นเหมือนกันครับ แล้วนี่ช่องฮานอยขึ้นดังๆทั้งนั้นเลยครับอาจารย์ดังๆงานเข้าแล้วเรา ให้ชมบรรยากาศนำกระเดยด้วยครับผมนะฝนก็จะตกมาแล้วครับ มา จับ3ตัวครับ603 503 403 704ทวนอีกครั้งสำหรับ3ตัว603 503 403 704โอเคครับ แนวทาง ไปวัดดวงวัดใจกันมาบ้างเข้าบ้างไม่มาบ้างก็อย่าลืม ให้กำลังใจกันคือเก่าละครับผมนะฝากกดกระดิ่งไว้ครับกดกระดิ่งไว้ครับปึ้งพอถ้าเทมนิดมาปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนไปทางท่านผู้ชมเลยจากที่หายหน้าหายตา ก็ต้องขอโทษเขาอภัยครับคนที่ยังรอและก็ยังรักกันอยู่ถ้าไผมักก็ให้กำลังใจกันไปครับถ้าผู้ใดบ่มักก็แค่เลื่อนผ่านนะ แค่เลื่อนผ่านมักกันก็อยู่น้ำกันแหละครับผมนะ มันก็เขาแน่รุดแน่ทั่วไปนะครับผมนะ มาเบิ่งบรรยากาศฝนที่ตกแล้ว ฟ้ามืดก็คงบ่ดน เห็นสนตะเวนยามเช้า สำหรับมื้อนี้ ก็มาดูบรรยากาศแล้วเข้าก็จะจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยๆจริงๆมากับฝน ไอ้ Tomนิต มากับฝนไปดูกันครับ มาลมแรงแล้ว โอ้โห มากับฝนจริงๆครับ ต้นนี้โยกไปแล้วล่ะครับผมนะ ทางบ้านท่านผู้ชมตกปะครับ เบิ่งบรรยากาศ นานๆก็จะมาอยู่ด้วยกันทีหนึ่งเนาะขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับผม ผวนล่มล่มล่ม ป่ามา สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับ